It can't hurt แปลว่าอะไรคะอ่ะอย่าแปลตรงตัวนะคะ ถ้าบอกว่า hurt แปลว่าเจ็บปวด It can't hurt ไม่สามารถเจ็บปวดได้ ไม่ใช่ค่ะ มันมีความหมายว่ามันไม่เสียหายนะที่เราจะทำสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่นนะคะ นักเรียนเนี่ยอาจจะพูดกับเพื่อนว่า เฮ้ย แก แกควรจะลองสมัครงานนั้นดูนะ มันไม่เสียหายที่จะลองนี่นา You should apply for that job. คุณควรจะสมัครงานนั้นนะ It can't hurt to try. มันก็ไม่เสียหายอะไรที่จะลองนี่นา ใช้แบบนี้ค่ะ ลองแต่งประโยคนี้ดูค่ะ สมมติว่านักเรียนจะบอกเพื่อนว่า เฮ้ยแก ทำไมไม่ลองขอความช่วยเหลือดูอ่ะ มันก็ไม่เสียหายนี่นา Why not ask for help? ทำไมไม่ลองขอความช่วยเหลือดู It can't hurt. มันไม่เสียหายอะไรนี่นา เห็นไหมคะ ใช้แบบนี้ มันไม่เสียหาย อย่าไปแปลว่ามันไม่เจ็บปวดอะไรนะ สมมุติว่าเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวฝนอาจจะตกก็ได้นะ เราก็เลยบอกเพื่อนว่า เอาร่มไปก็ไม่เสียหายนี่นา เผื่อไว้ว่าฝนตกจะพูดยังไงคะ It can't hurt to bring an umbrella just in case it rains. เห็นไหมคะ It can't hurt to bring an umbrella จะไปแปลว่ามันไม่เจ็บปวดที่จะเอาร่มไปไม่ได้ ก็ต้องแปลว่ามันไม่เสียหายนี่นาที่จะเอาร่มไป Just in case ก็แปลว่าเผื่อเอาไว้ว่าค่ะ It rains ฝนเกิดตกขึ้นมาจะได้มีใช้ไง เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษนะคะ บางครั้งมันแปลตรงตัวไม่ได้ มันก็เลยทำให้บางครั้งเราฟังฝรั่งแล้วเรางง หรือว่าดูหนังแล้วเฮ้ยประโยคนี้มันแปลกๆจัง แต่หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วอะค่ะ นักเรียนก็จะฟังเข้าใจและก็เอาไปใช้ถูกค่ะ มาฝึกแต่งประโยคอีกค่ะ มันก็ไม่เสียหายอะไรนาที่จะขอความช่วยเหลือ It can't hurt to ask for help. It can't hurt มันไม่เสียหายนี่นา To ask for แปลว่าขอนะคะ นี่ไม่ได้ไปถามเนาะ Ask for help ก็คือขอความช่วยเหลือค่ะ มันก็ไม่เสียหายนะ ถ้าจะวางแผนล่วงหน้าน่ะ จะพูดยังไงคะ It can't hurt to plan ahead. It can't hurt to plan ahead. ฉันรู้ว่าเธอกังวล แต่มันไม่เสียหายไม่ใช่หรอ ถ้าจะลองดูว่าหน้ามันกังวลไหม <laughs> พูดยังไงดีคะ I know you are nervous. Nervous แปลว่าประหม่ากังวล ไม่สบายใจอะค่ะ But it can't hurt แต่ไม่เสียหายนะ To give it a shot. Give it a shot ตรงนี้แปลว่าลองทำอะไรบางอย่างดูค่ะ I know you are nervous, but it can't hurt to give it a shot. แต่มันก็ไม่เสียหายนี่นา ลองทำดูสิ มันก็ไม่เสียหายนี่นาที่จะทาครีมกันแดดเอาไว้อะถึงแม้ว่าวันนี้มันจะดูมีเมฆเยอะไม่มีแดดเยอะก็ตาม It can't hurt to wear sunscreen even if it's cloudy. ถึงแม้ว่ามันจะมีเมฆมากหรือดูครึ้มๆอะค่ะ cloudy การส่งอีเมลติดตามผลหลังจากสัมภาษณ์งานก็ไม่เสียหายนะ It can't hurt to send a follow-up email after the interview. ทำไมไม่ลองขอส่วนลดดูอ่ะ มันก็ไม่เสียหายป้าที่จะลองขอดูเผื่อได้อะ Why not ask for a discount? It can't hurt to try. มันก็ไม่เสียหายไหมเผื่อได้ การบ้านค่ะ ลองแต่งประโยคนี้ดูนะคะ มันก็ไม่เสียหายนี่นาที่จะเอาเงินสดติดตัวเพิ่มไปสักหน่อย เงินสดภาษาอังกฤษคือคำว่า cash cash นะคะ C A S H ถ้าจะบอกว่าเอาไปเพิ่มก็บอกว่า extra cash ลองแต่งประโยคดูค่ะ มันก็ไม่เสียหายนี่นาจะเอาเงินสดติดตัวเพิ่มไปสักหน่อยอะจะพูดไงภาษาอังกฤษพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณหนุนไปดูนะ หลังจากนี้เวลานักเรียนเจอคำว่า can't hurt ก็จะไม่แปลผิดแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าความหมายมันไม่ได้เกี่ยวกับเจ็บปวดใดๆเลย มันแปลว่าก็ไม่เสียหายอะไรนี่นาที่จะลองทำอะไรบางอย่างดูนะคะ เอาไปใช้พูดก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็ใช้กันค่ะ วันนี้คุณหนุนดูหนังก็เจอคำนี้เหมือนกันค่ะ can't hurt อย่าลืมกดติดตามคุณหนุนเอาไว้นะคะ ส่วนใครสนใจภาษาอังกฤษคุณหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะ อยากเก่งภาษาอังกฤษกันเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันที่หน้าเองจ้ะบาย.